สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับพี่กิตติกีต้าร์ปืนนะฮะวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้พี่กิตติเล่นกีต้าร์โปร่งสีชมพูอ่อนด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะปกติเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพพี่กิตติสะพายกีต้าร์ปืนแบบเท่ๆดุดันนะฮะขออนุญาตพี่กิตตินะครับ soft ลงมานิดนึงนะฮะ
ใช่
ตีคอร์ดอย่างเงี้ยฮะ
ตีคอร์ดเอาเอาแบบไหนอ่ะ
ครับผม เอาแบบสไตล์พี่กิตติเลยครับกับกีต้าร์โปร่งสีชมพูแบบนี้
นั่นน่ะสิ
<laughs> อะไรครับ
<laughs> พอจับกีตาร์โปร่ง ไม่ใช่กีตาร์ปืนปั๊บคิดอะไรไม่ค่อยออกอ่ะ
อ๋อ
ไปเจอกีตาร์ไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะกีตาร์ของใครสมมติว่าไปที่ไหนแบบให้ขึ้นเล่นบางทีคิดไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันจะชินกับกีตาร์ปืน
โอ้ครับ
เพราะปกติเนี่ยโดยมากจะไม่ค่อยเล่นกีตาร์ใครไง
อืมแล้วอย่างกีตาร์โปร่งพี่กิติแบบเคยแบบเล่นเล่นบ้างไหมครับแบบตีคอร์ดอะคูสติก อย่างเงี้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เล่นเล่นแต่ตอนนี้อยากจะหัดเล่นแบบว่าเล่นแล้วเคาะเคาะ
อ๋อเล่นเราเคาะไปด้วยจังหวะกลองอะไรอย่างงี้
<laughs> ยังทำไม่ได้เหมือนอย่างที่ใจคิดไง เพราะว่าบางทีดูแบบพวกฝรั่งก็เล่นอะไรกันเอ้ยมันนี่
อืม ครับ ฮะ
บางคนอุ้ยหนักไปทั้งเล่นคอร์ดนิดเดียวแล้วเคาะ
ครับ
เออเห็นแล้วสนุกอ่ะ
กีตาร์ที่ถือกันอยู่นะครับโหทุกคนเซอร์ไพรส์มากแบรนด์ Q te นะครับตอนแรกผมไม่เคยเห็นแบรนด์นี้นะผมก็ถามพี่กิติเลยเข้ามาที่กีตาร์กันมันมันสตูดิโอพี่กิติแบรนด์เจ้าไหนครับเนี่ยพี่กิติบอกเจ้านี้แหละ
อืม อ่าใช่
นำเข้ามาเองเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่กิติถึงชอบแบรนด์นี้แล้วก็นำเข้ามา
ก็ ที่จริงมันลูกสาว
อ๋อเทป
เทปเขาดูแล้วก็เขาชอบแล้วก็เราไปที่จีน คิว ซี เอง
ครับ
ดูเองชอบหลายๆอย่างของ Q te เนี่ย
อือหือนะฮะ
ก็เลย
ซึ่งตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับนี่
โอ้โหดู
ข้างหลัง
อันนั้นชมพูอันนี้อัน
อันนี้ชมพูอ่อนอ่อนมาหน่อยนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้มีภาคไฟฟ้าด้วยนะครับราคาตัวนี้ติดอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับมีภาคไฟฟ้าให้นะฮะอ่ะเดี๋ยวถึงตอนนี้เราก็มาเล่นพวกคอร์ดพวก picking กันเลยครับพี่กิติ
อ่าอ่า
นะครับลองดูกีตาร์สีชมพูนี้ครับอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะ อ่าเสียงสดๆนะครับเดี๋ยวตัวนี้ครับกีตาร์สีชมพูอ่อน อ่าต่อมา picking นะครับผม พี่กิติ picking ครับ โอ้โห วันนี้นอกจากเซอร์ไพรส์แบรนด์กีตาร์เซอร์ไพรส์พี่กิติเล่น picking กีตาร์โปร่งนะโอ้โห
โอ้ยเต้เต้ปกติเนี่ยใครมาให้พี่เล่นกีตาร์โปร่งพี่ไม่เล่นเลยนะเออนี่เพราะว่าเต้เต้นะเนี่ย
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับโอ้โห
<laughs> เวลาทำเสนอไปที่สาธารณะ
ครับ
เราไม่ค่อยได้ทำไงมันจะมีพวกที่ชอบว่าอย่างงู้นอย่างนี้เยอะแยะแต่ว่าสำหรับเต้เต้เนี่ยพี่คิดว่าคนดูก็คงจะเข้าใจนะ
อ๋อ เข้าใจเพราะผมก็โดนด่าจนเข้าใจแล้ว
ว่าว่า ถ้าเห็นใครเล่นไม่ดีเรายิ่งต้องให้กำลังใจคิดไปในทางบวกเชื่อไหมการผ่านมาเนี่ยเขาบอกขอบคุณมากนะครับที่อะไรอย่างนี้อย่างนี้แล้วตอนหลังโอ้เขาเล่นเก่งเลยการให้กำลังใจไม่เสียตังค์
ใช่ใช่
น่าให้กำลังใจกันดีกว่า
น่านะครับโอ้โหอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อคิดของพี่กิติเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงตัวนี้ตัวนี้แถมกระเป๋าด้วย
แถมครับ
เดี๋ยวลองเป็นพวกเป็นโน้ตโน้ตดูบ้างนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะ ทุกคนจะบอกว่างาน fret เนี่ยผมจับแล้วอะ fret เก็บมาเนียนมากเลยนะครับอย่างที่พี่กิติบอกเลยพี่กิติ คิว ซี เองนะครับเนี่ยถ้าไม่เนียนนะผมเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ เนี่ยผมรูดตั้งแต่ fret แรกจนถึง fret สุดท้าย ถ้า fret เก็บมาไม่เนียนอ่ะมันจะมีการสะดุดแล้วมีการบาดนิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น cutaway สามารถล้วง เข้ามาตรงนี้ได้ง่ายแล้วโทนเสียงก็ชัดเจนนะครับ
อ่า โอ้เก็บ
แล้วก็พวกสายอันนี้คือผมหยิบมาที่แขวนนะฮะน่าจะเป็น setup จากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือมันนิ่มมากเลยมันโยกแบบ เนี่ยหนึ่งเสียงเต็มนะครับอันนี้สายสองนะ สายหนึ่ง เนี่ยเล่นสบายมากนะพี่กิติลองเป็นโน้ตโน้ตดูบ้างครับทีนี้
ไม่ได้ต้องลองกีตาร์ปืน
ลองลองกีตาร์ปืน
<laughs> นี่ว่าเพราะว่าวันนี้อยากเห็นเต้เต้เล่น
ครับ
Q te นะ
โหนี่เล่นครั้งแรกลองกันครั้งแรกแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปแรกนะครับผมถ้าทุกคนอยากมาลองต้องเข้ามาฮะพี่กิติ
ใช่ใช่
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างรุ่นนี้
ครับ
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทรุ่นนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาทเฮ้ยก็ใกล้ๆกันนะครับ
สีสดกว่า
สีสดกว่า
<laughs> ไม่ไม่
ก็จะมีเรื่องสเปคไม้อะไรเพราะว่าจะมีหลายรุ่นนะฮะอันนี้ก็คือกีตาร์
อ่า อะไรเงี้ย
Q te ของทางพี่กิติกีต้าร์ปืนครับ